ขั้นตอนการทำมีดังนี้นะคะ หั่นมะกรูดเป็นสองส่วนแล้วนำไปต้มน้ำ ยี่สิบ นาที นำหัวเชื้อแชมพู เอ็น เจ็ดสิบ ใส่ภาชนะ แล้วคนให้เกิดเป็นสีขาวขุ่น หลังจากนั้นเทน้ำเกลือที่เตรียมไว้ลงไป หลังจากนั้นค่อยๆเติมน้ำเปล่าลงไป เติมน้ำมะกรูดที่ต้มไว้แล้วคนให้เข้ากัน เสร็จแล้วใส่สีผสมอาหารลงไปเพื่อความสวยงาม เสร็จแล้วพักไว้ให้ฟองยุบ แล้วบรรจุลงขวด